วันนี้มีร้านผัดไทยมาแนะนำนะคะ ตั้งอยู่ที่ใกล้ๆกับตลาดแลงแม่สำเนียง ใครมาที่จังหวัดหนองบัวลำพูหรือผ่านไปผ่านมา แวะซื้อแวะอุดหนุนได้นะคะ เจ้าของร้านใจดีค่ะ เจ้าของร้านนะคะ ก้าวแรกที่เดินเข้าไปเจ้าของร้านทักเลยค่ะว่า ไม่เจอกันตั้งนานลูกค้าประจำนะคะ วันนี้เราขออนุญาตแม่ค้าเจ้าของร้านรีวิวแล้วนะคะ เห็นไหมคะทุกคนเครื่องแน่น ๆ เลยค่ะ วันนี้บุ๋มมาซื้อผัดไทยกลับบ้านนะคะสามห่อนะคะ ผัดไทยห่อไข่สามกล่องนะคะ สั่งแม่ค้าแล้วก็ขออนุญาตรีวิวนะคะ แม่ค้าก็ตอบโอเคได้เลยนะคะ ราคาผัดไทยนะคะไม่แพงนะคะ เริ่มต้นที่ราคา สี่สิบห้า บาท ใครที่ยังไม่เคยลองทานมาลองทานได้นะคะ บริเวณภายในร้านค่ะสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเมนูค่ะสามารถสั่งได้ มีหลายราคา ระหว่างรอผัดไทยเราก็มาเดินชมวิวริมบึงหนองบัวนะคะ ก็มาไหว้ศาลหอสองนางด้วยค่ะ หอสองนางมีตำนานยาวนานนะคะ ใครอยากรู้ลองเข้าไปอ่านดูนะคะ ใน Google ก็ได้ ว่ามีตำนานมาคู่กับเมืองหนองบัวลำพูมานานแล้วค่ะ ตามตำนานคร่าวๆนะคะ สองนางเนี่ยหรือหอสองนางที่เห็นอยู่ริมบึงหนองบัวในทุกวันนี้ ถือเป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งเลยที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับเมืองหนองบัวลำพู ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยที่มีตำนานเล่าว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปในสวน แล้วโดนงูรัด แล้วก็ร้องให้เรียกให้สามีช่วย ซึ่งงูรัดทั้งสองขาขนาดใหญ่ แล้วเอาลงไปอยู่ในน้ำ ปรากฏว่าสามีไม่ได้ยินเสียง แต่เพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงได้ยินเสียง และก็จำได้ว่าเสียงผิดปกติ เขาก็เลยต้องรีบวิ่งมาดู พอรีบวิ่งมาดูลงไปช่วย ช่วยยังไงก็ช่วยไม่ได้ ก็เลยกลับมาบอกสามีของผู้หญิงคนนั้นว่าเอ่อเมียตัวเองเนี่ยโดนงูใหญ่รัดขาขึ้นจากน้ำไม่ได้ มีสาผู้เป็นสามีก็ตกใจมากเลย ก็ไปดูแล้วก็ไปช่วยไปช่วยผู้เป็นเมียหรือภรรยา แต่ช่วยยังไงก็ช่วยไม่ได้ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นพระวอพระตา ขอแก่พระวอพระตาเสร็จแล้ว ก็ปรากฏว่าช่วยได้ตำนานยังมีอีกยาวนะคะ ใครสนใจไป search ใน Google หาอ่านเองนะคะ สำหรับวันนี้เราฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้มีโอกาสจะพามาชมบรรยากาศริมบึงอีกนะคะ เราได้ผัดไทยสามห่อแล้วค่ะ กลับบ้านได้ค่ะ ยังค่ะ ยังยังยังไม่พอ ต้องไปซื้อส้มตำอีกค่ะ ลืม